สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนกลุ่มหนูทำดีโรงเรียนวัดสระยายโสม จะมานำเสนอโครงงานคุณธรรม สภาจิตอาสานำน้องทำดี โดยใช้ค่านิยมหลัก 12 ประการ ที่มาและความสำคัญ การที่ประเทศมุ่งพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจอย่างมาก แม้จะก่อให้เกิดการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและความเจริญด้านวัตถุอย่างเห็นได้ชัด แต่ความเจริญและการพัฒนานั้น ไม่ได้เป็นไปอย่างยั่งยืน การพัฒนาประเทศโดยมุ่งความเจริญทางด้านเศรษฐกิจ และความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว โดยขาดความสมดุลกับการพัฒนาทางด้านจิตใจ จึงเป็นที่มาของปัญหาสังคมที่จะดูรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ การเป็นผู้มีคุณธรรมในสังคมปัจจุบันลดลง
วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อให้นักเรียนมีระเบียบวินัยต่อตนเองและสังคม 2. เพื่อเป็นการรณรงค์เรื่องการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม
กิจกรรมสภาจิตอาสานำน้องทำดี โดยใช้ค่านิยมหลัก 12 ประการ เป็นกิจกรรมที่เน้นให้นักเรียนพัฒนาตนเองในด้านคุณธรรม จริยธรรม จากการปฏิบัติจริง การดูแลเอาใจใส่ ปลูกสร้างเจตคติที่ดี และสร้างความตระหนักให้นักเรียนเห็นคุณค่าของตนเอง โดยมีกลุ่มแกนนำเป็นผู้ขับเคลื่อนโครงงานให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ต้องการ
หลักคุณธรรม 5 ประการที่นำมาใช้ในการดำเนินโครงงานคุณธรรมคือ 1. พอเพียง 2. วินัย 3. สุจริต 4. จิตอาสา 5. กตัญญู
โครงการคุณธรรม สภาจิตอาสา นำน้องทำดี โดยใช้ค่านิยมหลัก 12 ประการ เราได้น้อมนำพระราชดำรัสของรัชกาลที่ 9 ที่ว่า พูดจริงทำจริง ผู้หนักแน่นในสัจจะ พูดอย่างไรทำอย่างนั้น จึงได้รับความสำเร็จพร้อมทั้งความศรัทธา เชื่อถือ และความยกย่องสรรเสริญจากคนทุกฝ่าย การพูดแล้วทำ คือพูดจริงทำจริง จึงเป็นปัจจัยสำคัญในการส่งเสริมเกียรติคุณของบุคคลให้เด่นชัด และสร้างเสริมดีความดี ความเจริญให้เกิดขึ้นทั้งแก่บุคคลและส่วนรวม
ผลที่เกิดขึ้น 1. สร้างเสริมนักเรียนให้เป็นคนดี มีระเบียบวินัย ใฝ่ใจในการเรียนรู้ และมีจิตสาธารณะ 2. จากการนำหลักธรรม 5 ประการมาใช้นั้นทำให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาได้ และรู้แนวทางในการแก้ไขปัญหาได้อย่างเหมาะสม
กลุ่มหนูทำดีขอจบการนำเสนอโครงงานคุณธรรมไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ